เบื้องต้นการดูคอมแอร์หนึ่งเปิดน้ำยาแอร์ติดเครื่องเปิดพัดลมเสร็จปุ๊บมาดูว่าคอมแอร์ทำงานหรือเปล่าจะมีหน้าคัดแอร์เป็นตัวสั่งถ้าคอมแอร์ทำงานแล้วก็ดูว่าเย็นไหมถ้าไม่เย็นมาดูที่ตาแมวว่าน้ำยาวิ่งหรือเปล่าถ้าน้ำยาวิ่งก็เราต้องไปหาอู่แล้วถ้ามันเย็นน้อยหาอู่เพื่อใช้เครื่องตรวจเช็คก็คือเกจวัดน้ำยาก็ถ้าเข้าอู่ใช่ไหมครับอู่เขาจะเสียบวัดคอยร้อนคอยเย็นวัดแรงดันว่าน้ำยามีปริมาณเท่าไหร่หลักๆแล้วหนึ่งน้ำยาแอร์ต้องไม่เกินสี่สิบและก็ไม่ต่ำกว่าสามสิบฝั่งสีแดง High Pressure ต้องไม่ต่ำกว่าสองร้อยแล้วต้องไม่เกินสองร้อยห้าสิบเกินมากมันจะทำให้คอมน็อกอ่าแล้วคอมแอร์จะไม่เย็นเลยมันจะตัดระบบไปเลยเพราะว่าพวกนี้มันจะมีตัวสวิตช์ตัดแรงดันอยู่ถ้าเกินก็จะแอร์จะไม่ทำงานแต่ถ้าถ้าเกินมากปล่อยทิ้งไว้แล้วยังฝืนเปิดอยู่ก็มีโอกาสพังได้ รุ่นเก่าพวกนี้มันจะใช้เป็นแบบว่าขันเอา ถ้ารุ่นใหม่ๆจะ เป็นแบบเสียบ เป็น copper แทน อ่ะเดี๋ยวเปิดแอร์ดู ฝั่งนี้มันจะดูดลง เนี่ยอาการคือคอมไม่ค่อยดี เพราะปกติแล้วมันจะดูดเนี่ยแต่เวลาเราเร่งเครื่องมันจะดูดลงไปเลย เห็นปะดูดลงเลย